Brand am CeraVe
อ๋อ
กี่ปีแล้วคะ
อยู่มาหลายปีแล้วแต่ว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ <laughs> ได้เลือกได้มาขึ้น ได้มาออกงานเดียวกันกับโฟร์
อ่า
ใช่ครับน้องโฟร์น่ารักมากเลยอ่ะวันนี้สนุกมาก
นุนิวเคยเจอโฟร์มาก่อน
เจอปกติก็เจอกันตามงานครับแล้วก็เจอกันบ่อยบ่อยอยู่เหมือนกันแต่ว่าครั้งเนี้ยได้ขึ้นเวทีร่วมกันแล้วมีแค่สองคนด้วยใช่
อ่าแต่เรารู้ใช่ไหมว่าเราเป็น brand am ทั้งคู่
ใช่เป็นเหมือนกันคือเป็นด้วยกันมา หลายปีแล้วคืออยู่คนละแขนง
อ่าอยู่คนละ
อยู่ผลิตภัณฑ์คนละหมวดแต่ว่าคืออยู่ด้วยกันมานานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่เคยได้มาเวทีเดียวกัน
อ่าอ่า อ่า อาจจะของนุนิวเป็นอยู่ในหมวด
ของผมเป็นCeraVe cleanser ครับ
อ่าช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นcleanser ใช้สำหรับล้างหน้าครับคือเขามีหลายสูตรมากแล้วก็มีตัว Micellar Water ที่ใช้เวลาที่เราแต่งหน้าแล้วก็เช็ดเครื่องสำอางออกด้วย
อืมจริงๆคิดว่ามันสำคัญกับเราแค่ไหนกับ
สุดๆเลยครับเพราะว่าผมมาแต่งหน้าทุกวันก็ทุกคนคิดว่า ส่วนใหญ่ก็แต่งหน้าเหมือนกันแล้วก็ลองคิดว่าถ้าเราเช็ดหน้าไม่สะอาดอะทุกคนก็จะเป็นเหมือนกันบางทีสิวขึ้น
อ่า
ซึ่งก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับผิวหน้าเราเหมือนกันให้ความสำคัญกับผิวหน้าเราจริงๆเพราะว่าเราก็มีอยู่หน้าเดียวใช่แล้วก็ ผมมาใช้ แบบทำงานตรงเนี้ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยเราก็ยิ่งต้องแบบหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวหน้าเราแล้วก็ดูแล จริงๆซึ่ง CeraVe Cleanser เขาไม่ได้แค่ช่วยทำความสะอาดอย่างล้ำลึกครับเขาช่วยเสริมปราการผิวด้วยเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีอะไรต่างๆมากมายอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเขาเลย
อย่างสูตรนี้แตกต่างจาก cleansing ทั่วไปยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้ว CeraVe เขามี cleanser มีหลายสูตรมากมีประมาณ5สูตรใช่ซึ่งแต่ละสูตรของเขาก็เหมาะกับคือเรียกได้ว่าทุกคนเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวหน้าของตัวเองได้เลยไม่ว่าจะเป็นผิวมีสิวผิวมันผิวแห้งหรือว่าผิวไม่เรียบเนียนหรือว่าจะเป็นตัว Makeup Remover ก็มีเหมือนกัน
อืมอย่างเว
ใช่
ลาเช็ดยังไงเพราะบางคนจะเช็ดแรงหรือนุนิวมีวิธีเคล็ดลับเช็ดยังไงไม่น่า
ก็จริงๆแล้วหลายคนอาจจะคิดว่า คือปกติก็จะใช้สำลีเนาะแล้วก็อาจเท micellar water ลงมาแล้วก็เช็ด
ไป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 
แต่จริงๆเวลาเช็ดอะถึงแม้จะเป็นสำลีที่นุ่มผมว่ามันก็เกิดการเสียดสีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็บางทีเราอาจจะเปลี่ยนไปใช้ตัว
อ่า
Makeup Remover ที่เป็น cream to foam ที่เป็น cleanser นะครับก็ลองนวดดูตัวเนี้ยเขาก็ช่วยละลายเครื่องสำอางช่วยล้างเครื่องสำอางเหมือนกันแต่ถ้าใครไม่สบายใจ
อ่า
ใช้ micellar water ของ CeraVe ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเช็ดเบาๆเช็ดเบาๆเขาอย่าถูแรงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียดสี
วันนี้มาเจอโฟร์ทเป็นยังไง
ตอนแรกที่ตอนเมื่อก่อนที่เจอแต่ว่าไม่ได้แบบมาสัมผัสใกล้ชิดแบบนี้
เออเขาเป็นยังไงก่อนเจอ
คือปกติโฟร์ทน่ารักอยู่แล้วโฟร์ทแบบ
เออ
เวลาเจออย่างเงี้ยก็จะเข้ามาทักตลอดเลยทักเฮียด้วยใช่ครับก็แต่ครั้งเนี้ยได้มาขึ้นเวทีเดียวกันรู้สึกว่า <laughs> น้องแบบ
แสบไหมแสบไหมแสบไหม
<laughs> ทำไมเป็นอย่างที่เราคิดไหม
เป็นอย่างที่คิดไหมก็ ซนกว่าที่คิดเยอะเลย
ยังไงอะไรไงที่ว่าซน
เป็นคนขี้แกล้ง
อ๋อ
แต่ว่าเราชอบครับเราชอบเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นคนดื้อเหมือนกัน <laughs> เหมือนได้มาเจอเพื่อนน่ะ
เออ
แต่ว่าถึงแม้ผม อายุ
อ่า
อ่ะ
ปกติผมคิดว่าผมเด็กแล้ว
เออ
อ๋อโดยปกติ
เออ
<laughs> ปกติผมจะเด็กเป็นคนที่แบบเด็กกว่าคนที่ร่วมงานด้วยซะส่วนใหญ่ครับแต่ว่า
เออ
อ่า
พอมาครั้งนี้รู้สึกว่าแก่ไปเลย
อ่า
เพราะว่าเราแก่กว่าโฟร์ทตั้ง3 ปี
อ่าอย่างพอมาเจอเราปวดหัวไหมความซนของโฟร์
ไม่ปวดหัวครับชอบ
อ่า
เพราะคิดว่าเวลาเหมือนมองตัวเอง
อ่าได้นะพี่จะถามพอดีเลย
เวลาตัวเองอยู่กับคนอื่นเวลาผมอยู่กับพี่ๆคนอื่นผมก็ เหมือนโฟร์ทเวลาอยู่กับผมแหละผมก็ เป็นอย่างนี้แหละ
รู้สึกหนักใจแทนพี่คนอื่นไหมที่ตอนอยู่กับเรา
มันได้สัมผัสแล้วไงว่า
เป็นการมีจริง
แต่ผมอาจจะซนน้อยกว่าน้องโฟร์ทนิดนึง
เออเราก็
นิดนิดยังไงนิดยังไง
เราเลยเหรอ
<laughs> นิด
เราบอกเลยเหรอว่าเราน้อยกว่า
น้อยกว่านิดนึงโฟร์ทซนมากเลย
อันนี้คือนุนิวคิดเอง
หรือว่านี่นุนิวเรียบร้อยเพื่อที่จะกลบภาพว่าเราไม่ได้ซน
ทำดูไม่ถูกอ่ะ คือแบบ <laughs> แต่แบบ ไม่รู้สิแบบร่วมงานจริงๆจังๆกันครั้งแรกเงี้ยแล้ว มันก็เขินๆหน้า
อ่า
ทำตัวไม่ถูกนิดนึงแบบบางทีอาจจะอันเนี้ยเราก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
อ๋อ
อ๋
แต่น้องค
อ๋อ
อื
อพุ่งเข้ามาเลย
อ๋อ
อ๋อ
รู้สึกว่าโฟร์ทช่วยละลายพฤติกรรมนุนิวครับ
อ๋อ
วันนี้
อ่า
ก็คือเราจะไม่กล้าแบบว่าไปกลัวแบบว่านู่นนี่นั่น
ใช่ยังเขินอยู่เก่งๆอยู่นิดนึงแต่น้องคือ
คือเจอเขาแล้วถ้าเจอคราวหน้าล่ะ
เจอคราวหน้าก็ไม่เก่งแล้วครับ
เออเต็มที่เต็ม
เพราะเรารู้แล้วว่าน้อง friendly มาก นิสัยดีมากด้วยเจอเมื่อไหร่ก็ทักเลย
อ่ะวันนั้น ขอถามนิดนึง มันมีซีนบนเวที คอนเสิร์ตที่ว่าเกิด
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อุบิเหตุกับพี่ซีนิดนึง
หืม
ซิปเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
แล้วนุนิวรู้ก่อนเหรอหรือเห็น
<laughs> ผมไม่เห็นครับมีคนบอก แฟนคลับที่นั่งอยู่ข้างล่าง
เออ เออ
ผมยืนอยู่กับเฮียมองลงไปตรงนี้แฟนคลับบอก
อะไรนะหันปากมาตรงพี่เดลูก
อะไรนะอะไรนะ
ซิปไม่รูดอ๋ออ๋อ
อ๋อเหรอเออ
อย่างนี้ ใช่แล้วผมก็เลยลงไปมอง
นุนิวมองก่อนด้วยเหรอ
มองครับว่า
เออ
อ่ะเป็นไงภาพ
จริงหรือเปล่า
ภาพนั้นเป็นยังไงภาพนั้นเป็นยังไง
<laughs> ก็ ไม่รู้จริง
เออ
เออ
แล้วยังไงแล้วไงต่อ
<laughs> ที่ไม่รู้จริงก็เลยหันไปสะกิดเฮียบอกหันไปพลิกตัวเฮียกลับมาให้หันหลังให้แล้วก็บอก
เออ เออ
เฮียซิปไม่รูด
เอ
แฟนคลับบอกว่าซิปไม่รูด <laughs> เฮียก็ก้มลงไปดู
เออ
ใช่ไม่รูดจริง
แต่เขาก็ไม่รูดเหมือนเดิม
เออ
รูดสิครับรูด
อ๋อรูด
แต่เหมือนเหตุการณ์นี้กับพี่ซีเกิดบ่อยเหมือนกันนะคะ
รูดแหละ
ไม่ใช่ครั้งแรก
คือปกติ ไม่แต่ไม่ได้บ่อยมากครับอาจจะมีบ้าง
อ่า เออ
ใช่แต่ว่าครั้งนี้แบบ มันอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเลยนะ
เห็นกันไงมันอยู่บนอิมแพค
มันอยู่บน Impact Arena
เออ
เออ
เมืองทองธานีที่มีคนดูเป็นหมื่น
เออ
แต่ว่าเฮียไม่เขินหรอก
เอออ่ะ
อาจจะเขินอาจจะกลบเกลื่อนครับ
อ่ะแล้ว
เออที่จริงพอเจอเหตุการณ์นี้เรามีวิธียังไงบ้างที่จะรู้สึกว่าให้มันดูเนียนๆไม่ให้จับได้เหมือนคราวที่ผ่านมา
เนียนๆหรอคือถ้าเป็นผมมาผมก็จะหันมาแล้วก็ลูดปุ๊บแล้วหันกลับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่พูดถึง
อ่า
แต่เฮียขยี้ตัวเอง
ว่า
ขยี้บอกอ๋อเมื่อกี้หนูบอก เฮียพูดว่าอ๋อเมื่อกี้หนูบอกว่าซิปไม่รูด
เออ
พูดออกมาเลยทุกคนก็เลยรู้หมดเลยครับแต่ตอนแรกที่จะไม่รู้
แล้วคือแบบพอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนเขาไปไหนทุกคนก็จะแบบ ทุกคนก็จะจับจ้องไม่ใช่ทุกคนก็จะจับจ้อง
ไม่ ไม่ให้รูดเหรอ
จะ
เขาว่าแบบ ว่าเออกางเกงเขายังไง
<laughs> เอ่ม ปกติเฮียก็ค่อนข้างเป๊ะนะเรื่องเสื้อผ้าเป๊ะที่สุดแล้วเป๊ะกว่าผมเยอะแบบคอยดูไม่ได้ดูแค่ของตัวเองดูให้ผมด้วยแบบเวลาอะไรไม่เรียบร้อยก็จะมาคอยมาจับให้แต่ไม่รู้วันนั้นทำไม
เออ
อาจจะรีบละมั้งรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าข้างหลังแล้วก็
เฮ้ย
รีบวิ่งขึ้นมามั้งครับก็เลยไม่ได้รูด
เขาตั้งใจหรือเปล่า
ไม่โอ้โห
เขาอยากจะให้บัตร7,500
ตั้งใจไม่รูดซิปบน Impact เลยเหรอ
เออ
เออเป็นตำนานนะเห็นป่ะ
เป็นตำนานนะ นอกจากโซเอาแล้วนี่เป็นตำนานอีก
เออตำนานบทใหม่
ถ้าเป็นผมน่าจะไม่อยากมีตำนานแบบนี้ <laughs> อย่ามีเลยตำนานแบบนี้
เออ
จริงๆเขาเขินนะเวลา
ผมว่าเขินแหละแต่กบเกลื่อนก็
เออ
พูดขยี้ตัวเองไปเลยกบเกลื่อน
เออ
ว่าเออลืมรูดซิป
เวลาที่เฮียเขินนุ้งนิวจะจับทางได้ไหมว่าเออแบบเนี้ยเขาเขิน
ผมว่าเป็นใครใครก็เขินลืมรูดซิปต่อหน้าคนหลายพันนับหมื่นอย่างเงี้ยใช่ ก็
แต่เขาดูไม่มีปฏิกิริยานะเขาดูชิลนะ
เก็บไงครับเก็บไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราเขินเหมือนเวลาเราล้มอย่างเงี้ยล้มกลางห้างอ่ะ จริงๆเจ็บแต่อายมากกว่าแต่ก็ทำเป็นแบบเฉยๆก็แค่ล้มไม่มีอะไรแ
อ้าว
เออ
ต่ใน
หรือว่าเขาอาจจะแบบว่าโอ้เต็มใจหรือเปล่า
เต็มใจล้มเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อเต็มใจไม่รูดซิปเหรอ
เออ เออเออ
อ้าว
ไม่งั้นพี่ถามไปกันเวลาเขาเขินเราจับผิดได้ไหมว่าเนี่ยเฮียเขินเพราะปกติเฮียเขาจะพูดทีเล่นทีจริง
จับได้ไหมหรอผมว่าผมดูออกนะ ก็จะมีบางอย่างที่แบบผิดปกติไปอาจจะแบบ ในตาดูมีอะไรสักอย่าง เวลาเขิน
เออคืออะอย่างบางคนเขินเขาแบบหูแดงหน้าแดงอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่ซีเวลาเขิน
อันนี้ออกติดตลกครับ
อ๋อเหรอ
ติดตลกเลยใช่
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ติดตลกอยู่นะ
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ไปกินอะไรมาจะตลกขึ้นทุกวันเลย
หรือว่าเขาติดเรา
ผมไม่ได้เป็นคนตลก
อู้ย้อนดูคลิปก่อน หนูย้อนดูคลิปหนูเป็นคนอะไร
ผมเป็นคน
สวย
<laughs> เป็นคนผิวดี
เออไม่ได้ไม่ได้
จะฝากผลิตภัณฑ์อีกแล้วเหรอ
เพราะว่าใช้ CeraVe
เออ
อ่ะเราเป็นคนอะไรพี่เราพี่ซีเป็นคนตลกเราเป็นคนอะไร
เป็นคน จะดูมั่นใจไปไหมอะครับ
เฮ้ยโดยปกติดู
แกพูดมาก่อนแกพูดมาก่อนเดี๋ยวพี่ว่า
เราเป็นคนสวย
ก็มันเรื่องจริงหลักฐานมันอยู่ที่หน้า
เออเห็นป่ะเนี่ย
เป็นคนน่ารักด้วย
เออใครก็เถียงไม่ได้
เราหล่อได้ด้วย
เออ
ระหว่างหล่อกับสวยเราชอบแบบไหน
ชอบทั้งคู่เลยครับ
อ่า
เพราะ
ไม่งั้นทำหน้าหล่อที่ดูก่อน
อยากเป็นเฮียนิวอ่ะเฮียนิวอ่ะเฮียนิวอ่ะ
แป๊บนึงนะกล้องกำลังจับจ้องอยู่ หน้าหล่อ หนูนิวเราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้อ่ะหน้าหล่อพร้อม
เร็ว อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ เป็นเฮียนิวเร็ว
หล่อ
อ๋อ
หล่อหล่อ อ่ะสวย
โชว์สันสวยเหรอครับ
อ่า ทำไมมัน
อันนี้มันมาน่ารักอะ
acting มันต่างอะไรอย่างเงี้ยนะมันดูแบบ
สวิตช์ครับ
จริงๆเวลาคนมาถามเคล็ดลับเราจะตอบว่าอะไรอ่ะ
หล่อ อะไรนะครับ
เวลาคนมาถามเคล็ดลับเราอ่ะแบบว่า
เคล็ดลับอะไรอะ
ทำยังไง
อยากน่ารักอยากผิวดีอย่างเรานอกจาก CeraVe แล้วมันมีอย่างอื่นไหม
ถ้านอกจาก CeraVe แล้ว
ขาต่อ5 ปี ไม่ได้ยินเหรอลูกขอโทษ ยังไงมันมีเคล็ดลับยังไงบ้างเพราะว่านุ้นิวทำงานหนักหลายคนเป็นห่วงสุขภาพก็ถามว่าเรามีวิธีดูแลไงให้เป็นให้ดู fresh ตลอดเวลา
ถ้านอกจาก CeraVe แล้ว
10 ปีแล้วมั้ง
ดูแล ยังไง
อาจจะ
<laughs> ก็ ผมกินน้ำเยอะ
อ่า
ผมกินน้ำช่วยจริงๆนะครับอยากจะบอกทุกคนว่ากินน้ำเถอะพกกระติกออกมากินข้างนอกบ้างแต่ว่านอกเหนือจากกินน้ำผมว่านอกเหนือจาก CeraVe กับกินน้ำผมว่า
เอาให้ดีนะไม่ได้กิน CeraVe นะ
มันอาจจะเป็นบุญของผมแหละครับ
ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
เป็นเรื่องบุญเก่า
บุญกามา
บุญเก่า
อ๋อบุญเก่า ชาติที่
ความรักหรอครับ
ความรักมันช่วยมั้ยมันช่วยมั้ย
แต่เขาบอกว่าความรักทำให้เราดูเด็กลงไปนิดนึงนะ
เออแต่เขาบอกว่า ถ้ามีแฟนแก่จะแบบเป็นอมตะ
แฟนแก่
มี <laughs> มีแฟนแก่ไหมนะ
ขอโทษ
โอ้เดี๋ยวพี่ซีกูคิดแล้วนะ
ถ้าไม่ได้เออ
ก็อยากเป็นอมตะอยู่เหมือนกันครับ
เขาว่าเป็นอมตะเขากินเด็ก
อ้าว
หมายถึงไง
อ้าวเมื่อกี้บอกว่ามีแฟนแก่เป็นอมตะ
ใช่ไง
นะ
ไม่มันได้ทั้งคู่ไง
เออ
ไปได้ทั้งคู่เลยเหรอ
เขาเป็นอมตะไหมล่ะ
ไม่รอดนะ
เขาเป็นแวมไพร์ โอ้ยผมมันไม่ถูกแล้วอ่ะ
หนูนิวหนูอย่าทำลายฉายาเออหนูอย่า
ไม่ปกติหนูไม่เคยตายไหมนะลูก หนูจะมาตายตรงลานพักไม่ได้นะลูก
เออไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเป็นตำนานเหมือนกัน
<laughs> มาเลยครับยิงมาเลยสู้
สู้
เพราะวันนี้ฮาโลวีนด้วย
เอาก็เมื่อกี้ไงว่าพี่ซีเขาเป็นอมตะหรือเปล่า
เฮียเป็นอมตะไหม
ไม่งั้นพี่ถามนุ้ยนุ้ยเคยถามพี่ซีไหมว่าทำไมพี่ซีไม่แก่
ไม่
เคยถามพี่ซีไหมว่าทำไมเฮียยังหน้าเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันจนวันนี้
ไม่เคยครับเพราะว่าเฮียหน้าเปลี่ยน
เสียงในหัวเราว่า
เนี่ยไม่ตาย ไม่หล่อขึ้น
อ่า
เอ อโอ้
โอเครอดละ
เออ
ดูโตดูมีภูมิฐานขึ้นเยอะเลย
เออเดี๋ยวเขาจะยึดเงิน 70,000หนูนะลูก
ให้รอดนะให้รอดนะ
ถ้าหนูไอ้นี่เขาจะยึดเงิน 70,000
<laughs> เขาอาจจะบินอยู่ตอนนี้ครับ
สุดท้ายแล้ววันฮาโลวีนฝากซีรีส์7ตอนรวดดูเลย
ใช่ วันฮาโลวีนพอดีเลยนะครับเมื่อวานก็ปล่อยไปแล้วซีรีส์เรื่อง Zomvivor มหาลัยคลั่งนะครับรับชมได้ทาง Netflix 7 ตอนรวดเลยตอนนี้ผมก็กำลังหาเวลาไล่ดูอยู่เมื่อวานดูไปดูพร้อมทุกคนดูพร้อมแฟนๆไป ในฮอลนะครับดูไป1 EP สนุกมากรู้สึกว่าเปิด EP แรกมาก็สนุกมากๆเลยมีครบรสมันมีทั้งลุ้นทั้งน่ากลัวทั้งตกใจทั้งอยู่ดีเดี๋ยวก็เศร้าแล้วก็มีตลกด้วย ใช่รู้สึกว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าซอมบี้ไทยอาจจะทำไม่ถึงหรือเปล่าแบบหลายๆคนอาจจะเห็นความ production ความเวอร์ของซอมบี้ต่างประเทศอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ก็เวอร์ไม่แพ้กันครับแล้วก็
เออ
เพราะดูมันดิ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อยู่แล้วใช่ production คือเลิศแล้วก็บทอันนี้คือเขียนมีที่มาที่ไปได้รับการวิจัยจาก
เออ
วิจัยเลย
วิทยาศาสตร์จริงๆใช่ครับเพราะว่าพี่ๆเขาตั้งใจทำบทกันมากๆเลยอยากจะให้ลองเปิดใจดูซอมบี้ไทยดูนะครับเป็นซีรีส์ยักษ์ใหญ่ของค่ายดูมันดิเราเลย Zomvivor ครับ
นู่นนี่นู่น
ภาค
พอตอนนี้
ผมว่ามีแต่ว่าเมื่อไหร่ อาจจะมีครับผมว่ามีเขากำลังปูเรื่องอยู่นะ
อ่า
มีบางคนที่ดูจบ7 ตอนแล้วเพราะว่าเมื่อวานเขาบอกกันว่าเขาจะไม่นอนใช่ผมก็เกือบแล้ว
เออ
ก็นอน
เกือบแต่นอนดีกว่าเพราะวันนี้เราทำงานเดี๋ยวเราจะไม่มีแรง
อะไร
<laughs> ก็ หลายๆคนอ่ะคือน่าจะเห็นตอนจบแล้วเป็นยังไงซึ่งมันปูไปได้เลยสู่ภาค2
เออ
อ๋อเตรียมไว้แล้ว
ใช่ซึ่งผมว่ามีแน่เพราะว่าเขากำลังทำบทกันอยู่
เออ
นุ่นนี่มีวิธีแนะนำไหมให้จำ นักแสดงในเรื่องยังไงบ้างเพราะว่า
เยอะมาก
เออ น่าจะสามหน้าไม่พอรายชื่อนักแสดง
ไม่ผมยังจำไม่ได้เลยครับ
จำได้ดิ
เราเป็นสาวดูมันดิเราจำไม่ได้เลยเหรอ
เมื่อวาน จำไม่ได้
เมื่อวานจำได้ไหมที่แบบ
ที่ยืนยืนกันอ่ะ
เออ
เมื่อวานก็รู้สึกว่าเพิ่งรู้ว่าอ๋อ
เพิ่งรู้ด้วย
พี่คนนี้ character ชื่อนี้เพิ่งรู้เมื่อวาน
อ๋อเหรอ
เพราะว่าไม่ครับมันถ่ายไปเป็นปีแล้วอ่ะลืม
อ๋อใช่มัน3 ปีผ่านไปตั้งแต่ลูกพี่เวียยังวิ่งไม่ได้วันนี้ลูกพี่วิ่งได้แล้ว
ใช่ ถ่ายจบไปปีแล้ว
เออ
ใช่แล้วก็จนลืมไปแล้วว่าเราเล่นอะไรไปบ้างแล้วก็พี่แต่ละคนเขาเล่นชื่ออะไรนะเพิ่งจะรื้อฟื้นเมื่อวานนี่แหละ
เออ
เออเหรอ
ครับ
อ๋อ
แต่ยังจำหน้ากันได้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าผ่านมาหลาย
แต่จำได้ จำหน้าได้อยู่แล้วก็เมื่อวาน
แสดงว่าถ้าใครมาถามว่าคนนี้ชื่ออะไรเราสามารถชี้ได้ไหมว่าน้องคนนี้คือใครในดูมันดีอ่ะ
ตอน นี้ได้เลยครับ
อ๋อเหรอ
เออ ประกาศแล้ว
อะไรวะอะไรวะ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ
ไปเป็น guest คอนเสิร์ตของเบกกี้ ใช่ดีใจมากเลยประกาศไปแล้วครับก็ ปลายเดือนพฤศจิกเนาะก็หวังว่า ทุกคนจะแบบอ๋อแต่ว่าแฟนๆเราแฟนๆของเบกกี้น่ารักมากๆเลยปกติตั้งแต่ที่ผมชวนเบกกี้มาเป็นนางเอก MV เพลงBaby Be My Baby Christmas ตอนนู้นแฟนๆก็แบบชอบกันเยอะแยะเลยรู้สึกว่ามันเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
หนูเคยนับไหมว่าหนูขึ้นเป็น guest กี่คอนเสิร์ตแล้วอะปีน
ไม่เคยนับ <laughs> ก็เยอะเหมือนกันครับแต่แบบอยากจะขึ้น
เยอะไหม
ผมมาอยากร่วมงานกับพี่ๆศิลปินอีกหลายคนเลยใช่เพราะว่าเหมือนเราแบบ เก็บแต้มบุญไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่อยากจะสัมผัสว่าพี่ๆเขาพี่ๆที่เก่งๆอ่ะเขาเวลาเขาอยู่บนเวทีเขาทำกันยังไงอยากจะไปสัมผัสอยากจะไปร่วมงานด้วยอยากจะรู้จักอยากจะขอเทคนิคโน่นนี่นั่นจากพี่ๆเขาครับ
แต่พี่เขาอาจจะห่วงเรื่องคิวหนูแล้วลูก
ก็ด้วยแหละครับคิวเราก็ยากเหมือนกัน
เอออ่ะก็รอดูนะคะว่าจะไปเป็น
<laughs> ครับฝากเชียร์ด้วย
วี โอเคค่ะขอบคุณนะคะน้องนิวขอบคุณนะลูก
ขอบคุณครับ
insert กันลูก น้องนิวเหมือนไม่มีเหงื่อ แต่คือเราไม่เหงื่อ น้องนิวจ๋า น้องนิวกล้องนี้ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
จะถ่ายพี่เอาก่อน พี่เอาก่อน
ซอมบี้ ครับ
นิวขยับั
คร บ
นิวขยับไปพี่หน่อยอ่ะ นิวต้อง